โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมา ลองเล่นแมตช์ใหม่ให้ดูกันนะ ก็ต้องขอโทษจริงๆที่ เนี่ยครับ ตั้งแต่อัปเดตมามันก็เป็นอย่างนี้ตลอดอะ จะเป็นแนวตั้งไหมเนี่ย ก็ตั้งแต่อัปเดตมาเกมก็มีปัญหาอยู่ ก็คือมันชอบเด้งออกอะฮะ แล้วก็กระตุกมากเลย ใครเป็นเหมือนกันก็ช่วยคอมเมนต์ได้นะ <laughs> โอเค ผมขอใช้เป็นตัวนี้แล้วกัน กล่องบินอะไรเนี่ย โอเค แล้วก็ น่าต้องใส่หมีปะ อ่ะ อีกชิ้น อีกชิ้น อีกชิ้นเป็นโข่งแล้วกัน โข่ง ของออฟนี่ โอเค เป็นห้องไหนดี ขอเป็น ห้อง 10M ก่อนนะครับ คือ แมตช์ใหม่นี้ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่เยอะอยู่เหมือนกันอ่ะ ก็ยังไม่ค่อยอยากจะ เอาเพชรไปเสี่ยงเท่าไหร่ ก็ห้องนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะ ส่วนผมจะ ไม่ลืมไป ว่าทำไมผมถึงไม่ลงคลิปอีเวนต์นะครับ ก็คือ มีปัญหาอยู่เรื่องนึงก็คือ คือ ความสับเพร่าของผมเองอะผมไปกดอัดไง เอ้า กดผิด คือผมก็กดอัดแล้วแหละ แต่ว่า ผมลืมเซฟไว้ ก็คือกดไปแล้วคือแบบ กด ตอนที่ว่า มันจะให้ดูภาพ มีดูภาพแล้วก็ลบ ผมพลาดไปกดลบไง ก็เลยคลิปก็เลยหายหมดเลย เป็นความสะเพร่าของผมเอง ไม่งั้นก็ลองถามคนที่เคยใช้แอปอันนี้ครับ เนี่ย ไอ้โมบิเซนเนี่ย ก็คือตอนอัดเสร็จแล้วมันจะมีให้ขึ้นคือดูแก้ไขแล้วก็ลบ ผมก็ไปกดลบด้วยดิ ก็เลยไปหมดเลย ที่อัดมาทั้งหมด ก็ต้องขอโทษเป็นอย่างยิ่งเลย เดี๋ยวคราวหน้าผมจะไม่ให้มีแบบนี้อีกนะฮะ ส่วนอีเวนต์นี้ผมหมดไปประมาณ ไม่ถึงพันนะ ประมาณ600เพชร ก็ได้ตัวใหม่มาเลย ก็ ถามว่าหมดเยอะไหมก็เยอะอยู่นะ แต่ตัวละครก็ดีจริงอะ อาจจะ มีไม่ดีอยู่บางจุดก็คือ เอ้า กดผิดอีกแล้ว ก็คือ ยังไงอะ การ์ดตัวละคร มันไม่สวยอะ คือต้องยอมรับเลยว่าขี้เหร่มาก แต่ก็ความสามารถโอเค รับได้เลยอะ ดีเลยอะ มัวแต่บ่น มาในเกมต่อเลยครับ ส่วนแมตช์นี้มันจะมี เดี๋ยวผมกดให้ดู เมื่อกี้ก็น่าจะเห็นกันแล้วมั้ง เนี่ยครับ พอลงที่แท่นมันจะมีอยู่2อย่าง ก็คือสร้างกับแช่แข็ง เดี๋ยวผมจะสร้างให้ดูก่อนแล้วกัน เหมือนกับแมตช์หัดเทพครับ ส่วนถ้าเป็นอีกอย่างนึงคือแช่แข็งใช่ไหม คือแช่แข็งก็เนี่ยครับ สามารถแช่ไว้ตรงไหนก็ได้ นี่ เดี๋ยวผมจะลองแช่ให้ดู นี่ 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 ประมาณนี้ครับ ส่วนถ้าเกิดเขามาสไลด์ลื่น เนี่ยครับ เดี๋ยวมันจะเพิ่ม 20% 40% ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ ไอ้เพิ่ม 20 เพิ่ม 40 เนี่ย ก็เลยงงๆอยู่ ส่วนแรกๆที่ผมถาม ถ้าเกิดว่าของใครเป็นแบบผมก็คือเกมมันเด้ง ก็ช่วยคอมเมนต์ได้นะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า ใครจะเป็นเหมือนผมบ้าง คืออยู่ดีๆก็หลุดไปเลยอ่ะ ก็เลยอยากรู้มันเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับระบบหรือว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์ หรือว่าของผมเป็นแค่คนเดียว ก็ขอความร่วมมือด้วยนะครับ ช่วยมาคอมเมนต์บอกผมที โอเค ก็ประมาณนี้ครับ แมตช์ใหม่ เดี๋ยวผมขออัดไว้แค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลองมาพูดคุยเกี่ยวกับระบบนะครับ แล้วก็ทำการรีวิวตัวไอ้การ์ดตัวละครใหม่ ก็คือการ์ดอะไรเอ่ย ชื่อจำชื่อไม่ได้ ผมขอดูตรงนี้แล้วกัน ตัวหนังสือมันใหญ่ดี อีเจี๊ยบเรียบด่วน เรียบด่วน เดี๋ยวคลิปหน้าเอาไว้เจอกันนะครับ โอเค บ๊ายบาย ใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ใครอยากติชมอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างในคลิปได้เลยนะครับ โอเค บ๊ายบาย จุ๊บๆ